สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ Enso Capital Limited ตอนนี้เขามีในส่วนของตัวกลุ่มไลน์ที่แสดงถึงบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับสกุลเงินรวมไปถึงทองคำใครสนใจสแกน QR Code เข้าได้เลยไม่มีเงื่อนไขครับ Forex for You ครับกับโปรโมชั่นใหม่ชวนมากยิ่งได้มาก 50 US ดอลลาร์สำหรับใครก็ตามที่ชวนเพื่อนของคุณเข้ามาเทรดกับ Forex for You ครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้แหมวันนี้เรามาเช้ากันนิดหนึ่งนะครับนักทุนภาพรวมตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on โดยในส่วนของสกุลเงินปอนด์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ยังคงขยับปรับตัวอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับถ้าอ้างอิงจากเว็บไซต์ finviz.com แต่ถามว่ามีพละกำลังมากมายหรือเปล่าอย่างแน่นอนครับนักทุนครับกำลังเนี่ยยังไม่มาถ้าจะมาอย่างชัดเจนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลัง 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ยเหมือนจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าล่าสุดแล้วสำนักข่าว Forex Life เนี่ยมีการรายงานว่าการเจรจาระหว่างทางฝรั่งเศสแล้วก็สหราชอาณาจักรเนี่ยจะถูกขยายออกไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้เลยนั่นก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ทั้งสองฝ่ายยังคงมีการเจรจากันแล้วก็อยากจะหานะครับข้อยุติความขัดแย้งร่วมกันตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับทุกท่านซึ่งในส่วนของตัววันพุธนี้นะฮะอาจจะมีการปล่อยในส่วนของตัว proposal จากทางฝรั่งเศสออกมาครับสำนักข่าวได้แจ้งเอาไว้แบบนี้ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมกระผมจะรีบรายงานให้กับนักทุนเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เทรดสกุลเงินปอนด์ทีนี้ต่อมาครับอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่ต้องคุยกันในวันนี้ว่าจะมีการประกาศเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินออสเตรเลียนะครับซึ่งมีกำหนดเนี่ยเปิดเผยในช่วงเวลา 10:30 น.ครับและหลังจากนั้นช่วงเวลา 12:50 น.หนึ่งใน RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียก็จะออกมากล่าวนะครับแต่ถามว่ากล่าวปราศัยในที่นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับในส่วนของตัวนโยบายการเงินหรือเปล่าคุณโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นการแถลงเกี่ยวกับนโยบายการเงินจะเป็นประธานธนาคารกลางนะครับสำนักข่าวแจ้งมานะครับว่าคนที่จะแถลงเนี่ยคุณเดเบลตัวนี้ก็คืออาจจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการเงินอะไรมากมายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราโฟกัสในส่วนของตัว statement แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก่อนดีกว่าเบื้องต้นครับอัตราดอกเบี้ยที่จะประกาศออกมาเนี่ยคงดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมอย่างแน่นอนตลาดแล้วก็ทุกสำนักเนี่ยมองเหมือนกันทั้งหมดแต่ในส่วนของตัว statement นี้ต้องบอกไว้เลยว่าน่าสนใจนะครับลักษณะการดูว่าถ้าจะหนุนให้กับสกุลเงินออสเตรเลียได้ก็จะต้องมีการที่ว่าธนาคารกลางนั้นแสดงถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อเพราะว่าหากว่าใครจำได้นะครับตัวเงินเฟ้อล่าสุดของออสเตรเลียที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับจนถึงเป้าหมายที่ธนาคารกลางมองเอาไว้แล้วแต่ถ้าหากว่าในส่วนของตัว แผนแถลงการนะครับผมมีการระบุว่าอยากจะให้นะครับเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเนี่ยเข้าสู่จุดเสถียรภาพเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3% แบบนี้ก็อาจจะไม่ได้สร้างแรงหนุนอะไรให้กับออสเตรเลียเท่าไหร่นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยจะต้องรอดูไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนว่าเงินเฟ้อที่ขึ้นมานี้เนี่ยจะคงอยู่อย่างระยะยาวๆหรือเปล่าถ้าอยู่ในระยะยาวๆก็มีโอกาสที่จะเร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าธนาคารกลางมองว่าเงินเฟ้อตัวนี้มันแค่ชั่วคราวเฉยๆนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยตีความหมายว่าอ๋อนั่นก็แสดงว่าธนาคารกลางออสเตรเลียจะยังคงรักษาคำพูดที่ว่าจะคงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปี 2024 เลยเพราะว่าในส่วนของตัวแผนแถลงการแนวโน้มนะครับอาจจะมีการไฮไลท์แล้วก็เน้นย้ำเลยว่าในส่วนของตัวภาพรวมเศรษฐกิจ indicator ต่างๆพวกนี้เนี่ยอาจจะมาถึงเป้าหมายของเราได้เนี่ยก่อนช่วงปี 2024 ครับเพราะฉะนั้นใครที่เทรดสกุลออสเตรเลียวันนี้ก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าธนาคารกลางเนี่ยถ้าเกิดมีมุมมองเหมือนเดิมให้คงดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆจนถึงปี 2024 ก็อาจจะเป็นลบกับตัวออสเตรเลียก็เป็นได้แต่ถามว่าจะเป็นลบเยอะหรือเปล่าคุณเป็นลบแค่ระยะสั้นๆนะต้องบอกแบบนี้เอาทำไมล่ะครับที่เป็นลบระยะสั้นๆนั้นก็เป็นเพราะว่า1คือธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยเขาได้กล่าวประโยคแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับผมในปีนี้นะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ price in แล้วก็คุ้นชินกับข่าวดังกล่าวแล้วล่ะไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับและหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สกุลออสเตรเลียก็จะกลับไปเคลื่อนไหวตามลักษณะสภาวะของตลาดครับเช่นถ้าวันนี้เป็น risk on ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก็มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นสู่บริเวณที่หน้าของตารางได้ตลอดแต่ถ้าหากว่าวันนี้มีข่าวที่มันไม่ดีเข้ามาก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของปัจจัยลบที่จะเข้ามากดดันบรรยากาศการลงทุนนะครับทีนี้ครับต่อมาครับนักลงทุนเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจครับผมมีการรายงานเข้ามาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่นะอยู่ไหนเอ่ยครับโอเคมีการรายงานเข้ามานะครับว่าตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตนะครับของออสเตรเลียมีการปรับตัวสูงขึ้นซึ่งปรับตัวสูงขึ้นนะครับทำระดับสูงใหม่นะฮะขออภัยครับปรับตัวสูงขึ้นในรอบ7ปีเลยนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2014 ครับเรียกได้ว่าปรับตัวสูงขึ้น 0.3% ทางด้านของลอยมอร์แกนนะครับผมมีการโน้ตมานะครับทุกท่านว่าการที่ปรับตัวสูงขึ้นของอัตราเงินเฟ้อหรือว่าคาดหวังเงินเฟ้อนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากโควิดอย่างเดียวนะแต่มันเกิดจากในเรื่องของตัวความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการล็อกดาวน์กันประชาชนก็มีการออมเงินพอมีการออมเงินมาเยอะๆเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะว่าจะเอาเงินไปไหนพอมีการประกาศคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วเนี่ยคนก็เลยแย่งกันซื้อแย่งกันขายนะครับก็เลยทำให้ราคาสินค้าและบริการเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยก็ได้นะครับที่ต้องจับตาดูเลยนะว่าธนาคารกลางออสเตรเลียจะมีมุมมองอย่างไรกับในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ